Earth 616 การกลับคืนสู่เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ และภารกิจของท่านในฐานะผู้สร้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแห่งการรู้ตื่นจากภายใน แอดมินขอต้อนรับเหล่าผู้ทำงานแห่งแสง และดวงจิตผู้ตื่นรู้อันเป็นที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาสนทนากันในหัวข้อที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นประกาศข่าวสำคัญทางจิตวิญญาณสำหรับช่วงเวลาที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ณขณะนี้เลยครับ หากท่านกำลังรู้สึกว่า โลกที่ท่านเคยรู้จักกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและรุนแรง ราวกับว่ากฎเกณฑ์และเรื่องราวเก่าๆกำลังล่มสลายลง และท่านกำลังถูกดึงดูดเข้าสู่ความเป็นจริงใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคย แอดมินอยู่ที่นี่เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่ท่านรู้สึกนั้นคือความจริงทุกประการครับ นี่คือประกาศข่าวสำคัญ การเปลี่ยนแปลงเส้นเวลา หรือ Timeline Shift ครั้งใหญ่ ได้เกิดขึ้นแล้ว และมวลมนุษยชาติที่พร้อมกำลังถูกนำทางกลับคืนสู่เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ หรือที่อาจเรียกขานด้วยรหัสในหมู่ผู้รู้ว่า Earth 616 ซึ่งก็คือเส้นเวลาดั้งเดิม อันเป็นพิมพ์เขียวอันศักดิ์สิทธิ์ของดาวเคราะห์ดวงนี้นั่นเองครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ท่านจะเลิกเป็นแค่ตัวละครประกอบ หรือ NPC ที่ใช้ชีวิตไปตามบทบาทที่สังคมและเมทริกซ์เก่ากำหนด และถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้สร้างหรือ Creator ของความเป็นจริงของตนเองอย่างแท้จริง 1. เตาหลอมแห่งจิตวิญญาณ เหตุผลเบื้องหลังความท้าทายที่ผ่านมา แอดมินทราบดีว่า เส้นทางสู่เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์นี้ ไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยเฉพาะในปีนี้ คือช่วงเวลาแห่งการขัดเกลาจิตวิญญาณครั้งสำคัญ ท่านหลายคนอาจต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ความสูญเสีย หรือค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณอย่างเข้มข้น จงอย่าได้มองว่าความท้าทายเหล่านี้คือการลงโทษหรือโชคร้ายเลยครับ แต่จงตระหนักว่ามันคือเตาหลอมที่จักรวาลได้ส่งมา เพื่อหล่อหลอมให้ท่านแข็งแกร่งขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น และพร้อมที่จะรองรับคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นของเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์นี้นั่นเองครับ ลองจินตนาการตามนะครับว่า ท่านไม่สามารถเทแสงสว่างเหลวอันบริสุทธิ์ของมิติที่ 5 ลงในภาชนะ 3D ที่แตกร้าวและเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกได้ ความยากลำบากที่ผ่านมาทั้งหมด คือกระบวนการซ่อมแซมรอยร้าว และชำระล้างภาชนะแห่งพลังงานของท่านนั่นเองครับ 2. ภารกิจทำความสะอาดบ้าน 4 เสาหลักของการดำรงอยู่ในเส้นเวลาใหม่ การจะดำรงอยู่ใน Earth 616 ได้อย่างมั่นคงและสง่างามนั้น ท่านต้องเริ่มต้นทำความสะอาดบ้านของท่านเองเสียก่อน ซึ่งหมายถึงบ้านแห่งพลังงานภายในของท่าน โดยมีเสาหลักที่สำคัญ 4 ประการ ที่ท่านต้องลงมือทำอย่างจริงจัง นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ เสาหลักที่ 1 การประกาศอำนาจอธิปไตย หรือรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% จงเลิกโทษสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สถานการณ์ รัฐบาล หรือโชคชะตา และจงตระหนักรู้ในความจริงที่สูงกว่าว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ล้วนเริ่มต้นและถูกดึงดูดมาจากภายในตัวท่านเองทั้งสิ้น การหยุดกล่าวโทษผู้อื่น คือการทวงคืนอำนาจในการสร้างสรรค์กลับคืนมาสู่ตัวท่านอย่างสมบูรณ์ และเป็นคุณสมบัติข้อแรกของผู้ที่จะสามารถอาศัยอยู่บนเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ได้
เสาหลักที่ 2 การชำระล้างสนามพลังงาน ทำความสะอาดพลังงานภายใน จงกำจัดสิ่งเก่าๆ ความเชื่อที่จำกัด และพลังงานลบที่คอยฉุดรั้งท่านไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เรียกว่า วิญญาณสอดแนม หรือ monitoring spirits ซึ่งก็คือรูปแบบความคิดหรือพลังงานความถี่ต่ำที่คอยวนเวียนและหาช่องทางดึงท่านกลับไปสู่เส้นเวลาที่ต่ำกว่า มันสามารถเกาะเกี่ยวท่านได้ ก็ต่อเมื่อท่านยังคงสั่นสะเทือนด้วยความกลัว ความรู้สึกผิด และความละอายใจ การเยียวยาอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้อย่างจริงจัง คือการทำให้ตัวท่านล่องหนจากพลังงานเหล่านั้น เพราะเมื่อคลื่นความถี่ของท่านสูงขึ้น ท่านจะหลุดออกจากจอเรดาร์ของพวกมันไปโดยปริยาย เสาหลักที่ 3 คือการเลือกสภาวะแวดล้อมทางพลังงาน การเลือกคบคนที่ใช่ บนเส้นเวลาใหม่นี้ พลังงานจะดึงดูดพลังงานที่คล้ายคลึงกันอย่างรวดเร็วและรุนแรง ท่านจะถูกนำทางให้มุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ที่คอยสนับสนุนและยกระดับซึ่งกันและกัน และในขณะเดียวกัน ท่านจะรู้สึกผลักออกจากความสัมพันธ์ผิวเผินที่คอยสูบฉีดพลังงาน หรือเต็มไปด้วยละครดราม่า จงกล้าที่จะเลือกอยู่กับผู้ที่พร้อมจะเติบโตไปพร้อมกับท่าน เพราะความสัมพันธ์ของท่านไม่ใช่แค่เรื่องทางสังคมอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของสุขอนามัยทางคลื่นความถี่ เสาหลักที่ 4 คือการเพิกเฉยต่อเมทริกซ์เก่า เพิกเฉยต่อเสียงรบกวน เสียงวิพากษ์วิจารณ์ การตัดสิน หรือความไม่เข้าใจจากผู้คนที่ยังคงยึดติดอยู่กับเส้นเวลาเก่า คือคลื่นวิทยุจากสถานีที่กำลังจะปิดตัวลง การจะจูนคลื่นให้ตรงกับสถานี Earth 616 ได้นั้น ท่านต้องเรียนรู้ที่จะเมินเฉยต่อคลื่นรบกวนเหล่านั้น และหันมาฟังเสียงจากหัวใจ และตัวตนที่สูงส่งของท่านเท่านั้น การกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว ความรู้สึกผิด และความละอายในใจตนเอง คือการเปลี่ยนช่องสถานีอย่างถาวร จากการแบ่งแยกสู่การเป็นหนึ่ง นี่คือการปลุกเร้าให้ท่านตื่นขึ้นจากภาพลวงตา ทวงคืนอำนาจในการสร้างชีวิต และมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ความเป็นจริงใหม่ บนเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เส้นเวลาเก่าถูกสร้างขึ้นบนภาพลวงตาแห่งการแบ่งแยก คือการกล่าวโทษ การขัดแย้ง หรือเราปะทะเขา เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่บนหลักการของจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่ง คือการรับผิดชอบต่อตนเอง การร่วมสร้างและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน จงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง แต่จงโอบบางมันไว้ จงรับผิดชอบชีวิตของท่าน ทำความสะอาดพลังงาน และรายล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่พร้อมจะยกระดับไปพร้อมกับท่าน เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของบทต่อไปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ หลังจากที่ได้รับฟังประกาศฉบับนี้แล้ว ท่านมองเห็นภารกิจข้อไหนในสี่เสาหลักนี้ ที่จิตวิญญาณของท่านกำลังเรียกร้องให้ลงมือทำอย่างเร่งด่วนที่สุดครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงาน ผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชีกดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิกทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ